หน่วยงานองค์กรที่เขาทำงานกันเป็นรูทีนอยู่แล้วในการดูแลชีวิตเกษตรกรพ่อแม่พี่น้องไทย ทั้งภาคปศุสัตว์ประมง พืชสวนพืชไร่ต่างๆเนี่ย ทำงานทุกวันไม่ว่าจะรัฐบาลไหนยังต้องทำเหมือนเดิม
ครับ
และหนึ่งในนั้นนะคะ ธนาคารต้องบอกว่าเป็นธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ เรา
SFI
ใช่ต้องแบกรับทุกครั้งละค่ะกับการไปอุดหนุนชดเชยเยียวยาดูแลชีวิตพี่น้องเกษตรกร
อืม
จะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าธ.ก.ส.ยุคนี้เขาปรับบทบาทของ แบงก์เองไม่ใช่แค่ดูแลแค่ด้านการเงินนะคุณจิมมี่แต่เขาจะเข้าไปดูแลในเรื่องของการยกระดับเลยเทคโนโลยีเกษตรกรต้องรู้จัก
ครับ ใช่ครับ
องค์ความรู้ต้องมีเขาจะไปเสริมตรงนี้ให้ด้วยเพื่อที่จะ มุ่งพัฒนาชนบทที่ยั่งยืนคำนี้ต้องเกิดขึ้น
ครับคุณชัดชัยศิริไลนะครับเป็นผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธ.ก.ส.ก็บอกนะครับว่า60 ปีมาเนี่ยทางด้านของธ.ก.ส.ก็เคียงข้างเกษตรกรไทยมาโดยตลอดและไม่ใช่แค่ผู้ที่ให้สินเชื่อแต่เป็นองค์รวมเนื้อเดียวกันกับเกษตรกรเพราะว่าให้สินเชื่อเสร็จแล้วไปเติมโอกาสไปสร้างความรู้และสร้างความมั่นคงให้ชีวิตเกษตรกรด้วย
ค่ะ
แต่ทีนี้ความท้าทายของภาคการเกษตรในปัจจุบันเนี่ยคือมีการแข่งขันด้านเทคโนโลยีด้านการตลาดมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ climate change โครงสร้างของประชากรเราสูงอายุลูกหลานออกจากภาคการเกษตรเกษตรกรบางคนส่งลูกเข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยลูกจบมาไม่เป็นเกษตรกรต่อเยอะแยะ
ค่ะ
ทัศนคติสังคมต่างๆมองงานเกษตรเป็นงานที่ลำบากเลยไม่ได้ส่งคนเข้ามาทำงานในภาคนี้มากนัก
ค่ะซึ่งก็เป็นบทบาทสำคัญนะคะในการที่จะเป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่ยั่งยืนเขามี4แกนเขาต้องมุ่งเน้นทำงานใน4แกนนี้เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ให้ได้นะคะ สำหรับ4แกนที่ว่า Ecosystem Essence of Agriculture อันดับแรกค่ะ
ก็เป็นการสนับสนุนเงินทุนเพื่อภาคการเกษตรหรือว่า
เงิน
funding นั่นแหละเป็นงานหลักตอนแรกที่ทำอยู่แล้ว
ใช่ อยู่แล้วอยู่เลยเนี่ยนะคะสนับสนุนเงินทุนไปไม่ใช่แค่นั้นส่งเสริมเรื่องการใช้เทคโนโลยี
ครับ
การทำเกษตรแบบใหม่ ต้องยอมรับว่าบางทีเกษตรก็ห่างไกลเพราะเงินไม่ถึงก็เข้าถึงเทคโนโลยีได้ยากสองขาคู่กันไปแกนที่3ค่ะพัฒนาตลาดด้วยองค์ความรู้ด้วยเพราะฉะนั้น knowledge and marketing ต้องมาควบคู่ทำมาแล้วต้องรู้ว่าขายที่ไหนหรือต้องรู้ว่าตลาดต้องการอะไรจะได้เอามาทำ
และในแกนที่ 4 คือการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์หรือว่าผลิตผลที่ออกมาต้องมีการจัดทำจัดแปรรูปหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนเพิ่มมูลค่าของมันให้เพิ่มขึ้นจุดแข็งของธ.ก.ส.ที่คุณฉัตรชัยบอกไว้ก็คือคนของเรารักลูกค้าและลูกค้าเชื่อเราครับนี่คือจุดแข็งของธ.ก.ส.ที่
อันนี้ต้องยอมรับ
ดำเนินการมันอย่างยาวนานความเชื่อมั่นเขามีนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะแนวทางที่จะเดินไปสู่การเป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่ยั่งยืนที่ว่านี้เนี่ยนะคะต้องทำยังไงอันดับแรกเลย ปรับวิธีคิด ไม่ใช่แค่วิธีคิดเพราะปรับวิธีคิดปุ๊บวิธีทำงานจะปรับไปด้วยใช้เทคโนโลยีลดต้นทุน
ครับ
ช่วยเหลือเกษตรกรอย่างแท้จริงค่ะแล้วก็ไม่เพิ่มภาระหนี้ภาคเกษตร
ในขณะเดียวกันเนี่ยรองรับผู้บริโภคกลุ่มใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ในต้องการตลาดสินค้าคุณภาพสูง ซึ่งทางด้านของ ธีมนี้ก็คือ easy to consume finish good นะครับการตลาดที่ใช้เทคโนโลยีไม่ใช่การตั้งแผงขายแบบเดิมและอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการสร้างเกษตรกรให้เป็นผู้ประกอบการรายย่อยไม่ใช่เพียงลูกจ้าง ยกระดับจากเกษตรกรเป็นผู้ประกอบการด้วย ปลูกอย่างเดียวไม่ได้ต้องรู้จักกลไกการทำธุรกิจ
ถูกต้องนะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมค่ะไปฟังวิสัยทัศน์นะคะและความพยายามในการยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรไทยพัฒนาชนบทที่ยั่งยืนค่ะโดยคุณฉัตรชัยศิริไลผู้จัดการธ.ก.ส.ค่ะ
ในปีที่ผ่านๆมาธ.ก.ส.เริ่มได้รับรางวัลซึ่งสะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการยกระดับการทำงานไม่ว่าจะเป็นด้านการบริหารจัดการตามมาตรฐานสากล รางวัลคุณภาพแห่งชาติหรือ Thailand Quality Award รางวัล Leadership Excellence Award รางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่นรางวัล Asia Responsible Enterprise Award ประเภท Corporate Governance และ Social Empowerment สะท้อนถึงการดำเนินงานที่มีความโปร่งใสมีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมและรางวัล Asia Pacific Enterprise Award ประเภทรางวัล Corporate Excellence ซึ่งมอบให้แก่องค์กรที่มีความเป็นเลิศด้านการบริหารจัดการองค์กรและมีบทบาทในการขับเคลื่อนธุรกิจอย่างยั่งยืนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก รางวัลเหล่านี้คือสัญญาณที่สะท้อนให้เห็นว่าธ.ก.ส.ไม่ได้หยุดอยู่กับที่แต่พร้อมพัฒนาและยืนหยัดเคียงข้างพี่น้องเกษตรกรไทยอย่างมั่นคง สุดท้ายนี้ประเทศไทยยังคงมั่นใจได้ว่าธ.ก.ส.จะเป็นธนาคารที่อยู่เคียงข้างเกษตรกรไทยไม่ใช่แค่วันนี้แต่ในทุกการเปลี่ยนแปลงของอนาคตเพื่อสร้างความมั่นคงและยั่งยืนให้กับภาคเกษตรไทย
นับว่าเป็นองค์กรที่ transform นะครับจากการที่ funding อย่างเดียว แต่ว่าเข้าไปดูแลชนบท ซึ่งชนบทในที่นี้ก็รวมถึงเทคโนโลยีเกษตรกรการตลาดและในการปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับนะนี่ก็คือภารกิจของธ.ก.ส.นั่นเอง
ฝากไว้สักเล็กน้อยสำหรับ QR code ด้านหลังนะคะเพื่อการพัฒนารายการอยากฝากบอกอะไรถึงเราหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code ทำแบบสำรวจความคิดเห็นให้กับTHANTALKสักเล็กน้อยขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ